สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูก็มาสอนเรื่อง ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหาได้อย่างไร เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เป็นผลรวมของความยาวของด้านทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยมนั้น ดังนั้นเราสามารถหาความยาวรอบรูปได้ โดยนำความยาวทุกด้านมารวมกัน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะมีด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากัน เราเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี การหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จากรูปรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีความยาวรอบรูปเท่ากับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีความยาวรอบรูปเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด และเราสามารถหาความยาวได้อย่างไร นักเรียนยังจำได้ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เพราะมีด้านทั้งสามด้านยาวไม่เท่ากัน เราเรียกรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด การหาความยาวของรูปสามของรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด เราหาได้จากนำความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมมาบวกกัน รูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด มีความยาวรอบรูปเท่ากับ หก บวก เก้า บวก สิบ เท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด มีความยาวรอบรูปเท่ากับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาความยาวรอบรูปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนไม่มากก็น้อย และนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ